เผ่าพ่อมดของข้าเองก็ถูกไล่สังหารจากเจ้าพวกมนุษย์มาหลายทศวรรษ ก่อนที่เทพเจ้าของเรา มังกรสามหัว กูลิโกะ ปรากฏกายและมาช่วยพวกพ่อมดไว้ แต่มันสายเกินไปทั้งเผ่าพันธุ์เหลือรอดแค่พ่อมดภูผา พ่อมดภูผายังไม่ทันจะได้ล้างงอแค้นเจ้าพวกมนุษย์ มันเล่าต่อว่ามีกลุ่มอัศวินที่เรียกตัวเองว่าอัศวินหัวกะโหลก ปรากฏกายขณะที่พ่อมดภูผา และมังกรสามหัวกูลิโกะกำลังไล่ทำลายหมู่บ้าน การต่อสู้นั้นยาวนานถึงสามวัน สามคืน พวกมันกลุ่มอัศวินหัวกะโหลก ประสานงานกันเป็นทีม มีทั้งจอมเวท มีทั้งจอมพลัง และคนอื่นๆอีกมากมาย ต่อกรกับมังกรกูลิโกะได้อย่างสูสี ในพื้นที่ที่ทำการรบพุ่งกันแดงฉานไปด้วยเปลวไฟ พื้นที่รอบๆถูกทำลายลงไปตามรัศมีที่ต่อสู้กัน ซึ่งมันก็ดำเนินไปตามทิศทางที่ต่อสู้ จนใกล้ถึงหมู่บ้านที่ชาวเมืองอพ